ครับเป็นนะครับ นับหนึ่งหนึ่งเลย ไปกันเลย ไปเลย แอบตรงนี้นะครับ เออจริง แล้วเยอะเยอะที่ตัดฟ้าบ้าน โอเค ใครเป็นนะครับ
ไอ้ซีเรียส
นับถึง100เดี๋ยวเรา ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เรามาที่มัสยิดนะครับ นี่เราเจออับบาสด้วยนะครับ นาซิด
ไปกินน้ำ
โคตรเหนื่อยเลยอะ
ไปกินน้ำก่อนนะครับ
ขอน้ำหน่อย อับบาสนะครับนี่อาซิดนะครับ อันนี้ฟัตาน
อันนู้นอ่ะ
เด็กไปมาหน่อยใครแม่เราเป็นเกย์ อับบาสเราหัวมา เองขี้เหนียวอ่ะ ไปลุกเลยไปลุกไป นี่เขาอับบาใจร้ายมากเลยนะครับ เอาของมึง โอเคว่าเฮ้ย รู้ก่อนคน นี่นะครับน้ำโค้กจากฟุตโกนนะครับ หัวอาทิตย์แยกมาแล้ว ต่อไปก็ผมก็ฟุตโกนคนหน่อย โอ้ย
พอแล้ว
เพื่อนไม่ได้กินเที่ย เดี๋ยวผมได้ดูโค้ก นะครับฝาฟีนะครับ ไปเลยไปเลยไปเลยนะครับ บาฟิสนี่มีบาฟิสไหมนี่ นี่นะครับบาฟิส
ผมคือสายลับนินจาสุดยอด
ไป โอเค
ที่โดนโป้งมา85 ล้านครั้ง
งั้นเดี๋ยวผมหยุดคลิปวิดีโอก่อนนะโอเคตอนนี้พวกเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ที่มันมีกุหลาบอันนี้เขาเอาเนินปวดฉี่นะครับ ไปกันเลย ครับก่อนนะครับ ไม่อยู่นะครับ ตอนนี้เราจะมาแอบตรงนี้ที่เดิม ตรงนี้ นี่ครับคลิปนี้มันแน่นอนแล้วครับ อับนูนแบทแคมอนเร็ว ไอ้นู่นเดี๋ยวคลิปมันตัดไอ้นู่น สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปมันเด้ง